มาขึ้นมาขึ้นเร็ว
ไปซื้อไอ้เบไป
เอาไว้นี่น่ะ ไปซื้อไอ้เบ
คันนั้นสมมุติว่ากูไปขอสิกะ กูก็มีอยู่พุ้นแล้ว คันพ่อมึงกะขี้คร้านย้าย คันเอาให้สูก็ได้ ย้ายบ้านเลขที่ ซื้อบักโกเบไว้โลด ไปโกเบกับมาเทนโลด
ขึ้นอีกวะ เออ ขึ้นอีก ขึ้นอีกนะ
เออ เทียบขึ้น อย่าให้ปันงัวน้อยหลาย
เสียงน้อยๆ มัน โอ๊ย ตาย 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 ตาย
ไป
พูดอะไร
ไป
น้องนะ ทำดีๆ น้องนะ
เออน่ะ เออน่ะ เออน่ะ
ดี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 
ขี้เข้ามาไปโยนลงมาโลด
สามเข้ามา
ขี้สามเข้ามานะ ยุดใส่
แม่ ไม่อีก เอาอีก เอาอีก เอาอีก
มันลอยลงมาโลด สามเกี่ยวนะ ยุดใส่ละฮะ สัตว์สละหาไปเลี้ยงให้ลูกนี่ล่ะ
อะไร
นั่นเหรอ ขี่ไรเดอร์
อ่ะ เอ๊ะ แปลงดีๆ เบิ้ง มันสิไหลมาบ่ฮึ เอาขี่ดูหำ จับ นั่ง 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 เอาคือนั่ง เออ ผู้นี้สิคือนั่งแม่ เห็น
นั่งแม่
อ่ะ นั่งดู ย่าสิให้มันไหลลงเนี่ยลูก เบ ขึ้นดู มันบ่ตกดอก มันก็สิไหลมาซื่อๆ ตัว อ่ะ
เอาขึ้นมาลูก
ขึ้นดู เอาขึ้นดู บัดอันนั้นบ่ย่านตายว่ามันอันใหญ่เนาะ อ่ะเนี่ย อ่ะ หามขึ้นดู หาม อ่ะ ย่าสิคอยจับ ย่าสิคอยจับ เอาขึ้นมาดู นี่เด้ เด้ เด้ ก็สิลงมาสิตัว อ่ะ มึงก็เอามือจับดินไว้ซั่นตัว เอานั่ง กูสิไปนั่งก่อนมึงนี่น่ะ
ให้น้องนั่ง น้องนั่งตรงนั้นก็ได้
อ่ะ นั่ง นั่งพี่ เอามาลองดูเทน เทน เอานั่ง ย่าสิเอาลง เอาลง นั่ง
เบิ่ง เบิ่ง แม่จับอยู่ แม่จับอยู่ โอ๊ย ล้าง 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 ล้าง
ย่านตายหมดจุ
ไม่ชอบ
ชอบอะไร ให้กูแม่เล่นน้ำเบ ดึงแม่ แม่จะเล่นวันนี้นะ
อ่ะ ขึ้น ขึ้น ย่าสิจับ เอาขาขึ้นพร้อม เอาก้อนบางไงนี่ออก
จิ้ว สนองกันไหน
น่า
อ่ะ นั่งรอ นั่งรอตรงนี้แม่จะกระดาษ
เดี๋ยวย่าเอาก้อนบางไงนี่ออกก่อน มันสิเจ็บ มันสิ
โอ้ ลูกกูเลย ฟ้าวลงมาแท้ เสื้อน่ะแล่เวิดเสื้อน่ะ
เบิ่ง เบิ่ง เอาเล่นนำกัน เดี๋ยว เดี๋ยวให้ย่าแปลงหม่องให้ก่อน สักโพดเฮา อ้าว เออ ไหลลงมาแล้วนะ อ่ะ ไป ไปนั่ง ย่าจะเอาขึ้นให้นั่ง อ่ะ เร็ว มานั่ง
ได้ไหมมาเข็น ไปนั่งคุณมาเข็นน่ะ ให้นั่ง นั่งหัน
นั่งอันนี้แหละ
เนี่ยมันสิไหล ผู้ใดสินั่งซะน่ะเนี่ย มันสิไหลลงมาบ่เนี่ย มันลงมาแล้วนะ เทนมานั่งไป
นักเรียนมานั่ง
เด็กก็ถึงน้องขึ้น โอ้ย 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 สั่งไหน โอ้ย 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 จับดีๆ เด้อ อุ้ย ขาด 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 อ้าย สนุก ม่วนบ่
ฮะ
ม่วนไหม
ตกเล็บ เงียบกันบ้าง
เดี๋ยวย่าสิสุห่างให้ ย่าสุ